วันนี้บังพามาดูโมสไตล์ลูกเดิม อยากแรงแบบบังทำไง มาดูนี่ ฝาสูบ ส่งโม port ลูกกอล์ฟ ยังไง
เดี๋ยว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  โอเค เป็นรูจุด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 
ลูกสไตล์ลูกกอล์ฟ port ไอเสียแทงเรียบร้อย แบบลูกกอล์ฟอย่างนี้ ลูกสูบ วันนี้บังโมใช้ลูกสูบเดิม ใช้เสื้อสูบเดิม สิ่งที่บังจะทำเพิ่มมีอะไรบ้าง แคมแต่ง สปริงวาล์วแต่ง หัวฉีดแต่ง ลิ้นแต่ง แล้วเดี๋ยวมาดูกันแรงแค่ไหน เดี๋ยวบังพาไปชม
วันนี้บังมาสไตล์โมลูกสูบเดิมนะครับ ก็จะมีใส่แคมแต่งสปริงวาล์วแต่งนะครับ เลือกลิ้นขนาดเป็นลิ้นขนาด 34 มิลนะครับ ทำการปรับตั้งแคมนะครับ เพื่อให้องศาถูกต้องนะครับ แล้วคราวนี้เราก็มาจูนกันที่ dyno นะครับ แล้วก็จะเริ่มวัด test แรงม้ากันเลยนะครับ ว่าไอ้สเต็ปลูกเดิมเนี่ยมันแรงได้แค่ไหนนะครับ หลังจากบัง test แรงม้าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับรอบเครื่องยนต์นะครับวิ่งสูงสุด 13,500 รอบนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 21.59 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 14.57 นิวตันนะครับ ก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับสำหรับสเต็ปลูกเดิมสำหรับวันนี้นะครับบังก็มาโมในกติกา 155 ซีซีนะครับใช้ลูกสูบเดิมเสื้อสูบเดิมนะครับในการ modify ก็ทำเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจความแรงสเต็ปนี้นะครับทักมาหาบังได้เลยนะครับเพจ AKK Racing ครับผม